ถอกเลยตาถอกเลย
เออ เออถอกรถถอกรถมันเป็นน้ำปูนนะ ปึ๊บโอ้พี่น้อง
โอ
โอ้ยฝน้ตกแล้วปลามาบาทนี่
ย
เนาะสิให้บ่าวจิตเพิ่นไล่ป้าก่อนบาทนี่ อ้าวได้แล้วตัวนึง
พี่น้องพี่น้องเจ๊งอยู่บ่ตา
โอ้แจ้งแล้วเนาะ
โอเค โอ้แม่แล้ว สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบกับบ่จิตคือเก่าพ่อพี่น้องกะตอนนี้พี่น้องบ่จิตอยู่ที่หน้าของบาต้าเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้ ว่าสินาพากันออกงานนะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> คือแรกกะอ่า ฝนตกพอดีพ่อพี่น้องก็พอดีว่าอ่านอนพังฝนบ่จิตก็หากระตื่นเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> เออพอตื่นขึ้นมาฝนก็ยังบ่ทันเช้าพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยต้องได้หยุดอ่าออกไปทางนอกแน่พ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ก็ถือว่าก็บ่ได้อันน่ะไปช่วยเรือพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าพ่อพี่น้องเอ้ยก็อ่าบรรยากาศตอนอ่าว่าจิก็สิมาถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปอ่า บรรยากาศตอนฝนตก อยู่ให้หน้าอยู่ทางหน้าบาต้ามื้อนี้พ่อพี่น้อง ก็บ่ได้ออกไปทางอ่าข้างนอกเนาะก็มานำกันก็ก็อยู่ที่อ่าหน้าของบาต้าเนาะบาต้าสบายดีบาต้า
อ่าสวัสดี
<laughs> เฮ็ดหยังกันน่ะ
โอ้ยเพิ่นข้าวอยู่เพิ่นนั่นยกโทรโข่งขึ้นพี่น้องเลย
อ๋อ
แบบเพิ่นเอาคนยกเลยได้ป่ะจิต
เอาคนบ่
นี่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 
บ่บ่แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่เนาะพี่น้อง
โอ้อยู่ใช้ใช้ใช้
นี่นี่แบบเพิ่นเอาคนยกขึ้นเลยเพราะว่าตอนที่ยกน้ำบ้านของบอต้านะใส่รถไปโคยกกันนะ
อ๋ออันนี้อันนี้อ๋อ
แม่นอันนี้พอเอาคนยกขึ้นเลยเนาะ โอ้ เอาไม้แย่ขึ้นเลยที่ว่าเก่ง
โอ้ ดูกา กาบอต้าก็เบิ่งเบิ่งกันนะพอขามเวลาบ่
ว่าเวลาไปพี่น้องผมมีเฮ็ดโอ้ยว่า
เนาะ ธรรมดานะฝนตกเฮาบัดบ่นั่นเนาะ
แม่นแล้วนี่แหละเวลาบ่มีแบบเวลาถ้าฝนตกกับเฮาก็บ่มีทางไปนะเพราะว่าไปก็ เรื่องที่แล้วเนาะไปมันก็เปียกนะ
แม่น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 พี่น้อง
ก็ฝนตกฝนลงที่ทางมันก็เปื้อนแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยมื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปทางใด
อืม ก็เลยบ่ทันได้อันน่ะช่วยจากครอบครัวเนาะมื้อนี้เนาะ
ยังเลยพี่น้องเอ้ย
ดูก็ตั้งใจอยู่เนาะพ่อพี่น้องตั้งใจว่าสิไปพุ่นแหละไปบ้านนั่นน่ะนุ่นกรุงพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องแม่นแม่น
แม่น กะกะกันว่ากินข้าวนะกินข้าวแล้วสิไปแบบกินข้าวอิ่มแล้วแบบฝนตกซะก่อนนะโอ้ยว่าบ่ได้ไปแล้วบัดนี้มันก็ค่ำแล้ว
โดยโดย โดยโดยโดย
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงเนาะมาตาเนาะ
ด้วยด้วย
ประมาณสามโมงเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
สามโมงแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็คือสิไปบ่ท่วงบ่ทันแหละนะ
ก็ได้ต้องอ่าหยุดก่อนเนาะมื้อนี้เนาะเอาเป็น มื้อเนาะมาตา
แม่นแม่นแม่น
ก็เป็นจังได๋บ่ตาฝนแห้งบ่หรือจังได๋บ่จิตน่ะอ่านอนได้เด้
โอ้ว่าจิตเนาะล่ะก็แห้งอยู่พี่น้องเอ้ยก็ห่วยเนาะถ้าบ่แถวแถวใดเขตใดถ้ามีอึ่งลายก็ห่วยค่อนข้างว่า อึ่งออกพุ่นแล้วมื้อนี้ฮะ
อ๋อ บ่ไปบ่
กับประกันอึ่งบ่
ฮะแม่นแม่นไปการอื่นก็บ่ได้ไป
โอ้ไปกันอึ่งนี่ก็บ่ได้ไปแล้วเนาะเพราะว่า บ่ได้ไปแต่โดนแล้วกับอึ่งก็ค่อนข้างแบบอึดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ห่างบ่ได้นี่หมู่ไปน้องเนาะบ่ตาเนาะ
แม่นแม่นสิหาก้านกบก้านเขียดแถวน้ำมะนาแหละ ถ้าไปจับอึ่งก็มันไปลงพุ่นน่ะนะมันออกไปไกล
โอ้
อืมแถวใกล้ๆมันบ่ค่อยมีแล้ว
โอ้
แต่สิบปีขึ้นหลังพุ่นแถวหน้านี่ก็โอ้ก็พอได้กินอยู่ <laughs> บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
แต่แต่นี่บ่มีเนาะ อืมโดยโดยกะโดยกะตอนนี้ก็ยังตกอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าน่ะฝนเนาะแต่ว่า
อึดแล้ว
ตกดินดินนี่แหละเบิ่งนี่ก็คือสิบ่เศร้าหรอกพี่น้องกะ
แม่น
คือสิลัดทางเนาะลัดทางบ่จิตเมื่อบ้านนี่นะพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โอ้ ว่าบ่จิตกับเมื่อทางข่าวหอเรียกบ่ได้อยู่เออทางงานขวบหวดเนาะ
บ่ได้บ่ได้ แต่สิออก จากหน้าบ่ตาไป อันน่ะออกสู่ทางนี่คือสีนั่นบ่บ่ตา คือสิเปื้อนบ่สมควรเลยเนาะ
เพื่อนอยู่
โอ้
เพราะว่า ออกไปหันกับเขาเขาเขาเจ้าดุดเขาเจ้าเถิกเด้มันก็อาจสิอ่าเปื้อนๆแน่จักหน่อย
คือออกออกออกไปทางนั้นเข้ามานี่เนาะบ่ตาเนาะ
แม่นแม่นออกออกไปทางนั้นก็ได้อะนะแต่มันก็สิเปื้อนๆแน่ก็แต่ก็ลุยไปแหละ
อื ม เพราะว่าคำสิเมื่อทางนั้นมันเป็นห้วยเนาะบ่ตา
แม่นถ้า ก็ง่ายๆเมื่อนี่กับเพื่อนเก่านะเมื่อแล้วบัดที่ได้โค้งไปผู้ดีข้างแดงข้างนั้นเพื่อนเก่า
เอาเป็นเมื่อทางนั้นดีกว่าเนาะ
แม่นทางนี้ดีกว่าใกล้
โดยโดยโดยกาอ่าตอนนะว่า ผมฝนยังมาทันตกก็พากันมากินข้าวเที่ยงอยู่หน้าบาต้าก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าตั้งใจว่ากินข้าวเที่ยงแล้วก็คือสิได้อันน่ะ อันน่ะออกไปช่วยเรือเนาะ
แม่น
แม่น
ว่าสิไปช่วยเหลือแม่ตู้ว่าหยังก็แหละลืมชื่อเพิ่นแหละเนาะ
ไม่ไม่เท่าไม่เท่าปีนะพ่อพี่น้อง
โอ้แม่เฒ่าปี
แม่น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 
มันก็อาศัยอยู่นำกันสองเอ่อสองคนเนาะสองเฒ่าแล้วก็กับหลานอีกเนาะ
แม่น แม่นกะตะกี้น่ะตั้งใจเนาะตั้งใจว่าสิไปนะไปเบิ่งเพิ่นนั่นแหละตั้งแต่น่ะ
โอ้ แม่
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อสังกะสีเนาะบัดนี้ก็ซื้อสังกะสีไปให้เพิ่นตอนนั้นก็อ่ายังบ่ทันได้พาพ่อแม่พี่น้องไปอัปเดตซ้ำพ่อแม่พี่น้องเลยว่า
แม่นว่าเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นมีสร้างเฮ็ดให้เพิ่นแล้วบ่นะเพิ่นมุงแล้วบ่ตอนนี้
แม่นแม่น แม่นแม่น โดยโดย
เออ
ก็ทางเบิ่งพุ่นเนาะตาเนาะ
แม่นแม่น
ทางเบิ่งสักกันนะ
ฟังเบิ่งมื้ออื่นน่ะนะถ้าถ้าฝนบ่ตกก็คือสิได้ไป
แม่นแม่น โดย
ถ้าฝนตกอีกก็นี่โย ก็คือว่าแล้วไปก็มันเปื้อนมันเปื้อนแน่แล้วก็กับแบบ
โอ้
จั่งใดการสัมภาษณ์ก็คือสิบ่ได้ยินพ่อแม่พี่น้องหนึ่งหนึ่งมาเนาะเราก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายอะนะใช้โทรศัพท์ถ่ายแบบฝนตกฟ้าดังฟ้าเหลื่อมก็ย้าน
บ่สะดวกเนาะพ่อพี่น้อง โดยโดยโดย
อันตราย
ก็คือสีประมาณนี้เนาะพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่จิตสีฟ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะรอเบิ่งรอบๆพี่น้องเอ้ยว่าบ่จิตสีฟ้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอีหยังเนาะ ก็นอนพี่น้องเอ้ยนอนนอนแล้วก็อ่าถ้าให้ฝนเซาก่อนบ่จิตว่าแต่ก็บ่ได้อันน่ะ พอตื่นขึ้นมาฝนก็บ่เซาตกเนาะโอ้ยว่าก็ได้โอ้ยเสียดายบ่ได้ออกไปทางอ่าข้างนอกเนาะ ก็บ่ได้ อันน่ะ ออกไปหาเพิ่นก็มื้อนี้ก็อยู่กับพ่อโอ้สบายดี
สบายดี
โดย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 เฮ็ดจังพ่อนี่
โอ้ยว่าสิโต๊ะนี่แหละ
เฮ็ดโต๊ะเนาะ
เออโต๊ะให้ลูกสาวนั่งมีเครื่อง
โอ้ โดยโดยโดยจะไม่ได้นุ่งเสื้อเด้อพี่น้องเด้ออากาศขอโทษขออภัยได้หลายเนาะกะอยู่ให้อยู่หน้านะพ่อเนาะฮ้อนบ่
อยู่นาฮ้อน ฝนตกก็เลยฮ้อนแน่มื้อนี้
โอ้ โอ้โดยโดยโดยก็ แต่เพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดตั้งนั่งพี่น้องเฮ็ดตั้งเฮ็ดโต๊ะนั่งนี่เนาะ ก็อยู่ที่หน้าของเพิ่นก็คือเป็นพ่อของบาต้าเนาะพ่อเนาะ
เออแม่นแล้ว
ก็พ่อชื่อว่าได้พ่อ
พ่อบัว
พ่อบัวเนาะก็อายุเท่าไหร่ได้พ่อ
สี่สิบสองห้าสิบสองห้าสิบสอง
โอ้ห้า ห้าสิบสองเนาะ ก็คือทั้งพ่อของบาจิตนี่คือ <laughs> เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองแล้วพี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นแก่ตัวแล้วพ่อบ่าวจิตเพิ่นน่ะ
แม่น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  แม่นแต่เพิ่นก็ยังหนุ่มกว่าพ่อของบาจิตอยู่เนาะพี่น้อง
โดย
<laughs> โดยก็คือนอนนอนหน้าประจำพ่อ
นอนนาประจำเนี่ยสิบปีเนี่ยสิบปี
นอนหน้า <laughs> นอนหน้าประจำพี่น้องแต่ว่าทั้งเพื่อนนี่เป็นยังไงพ่อ <laughs> มีแต่ขี้ฝุ่นบ่
โอ้ยเออมีแต่คุณเป็นเพื่อนห้างเลย
<laughs> มีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องไงอยู่เพื่อนน่ะบ่มีคนเมื่อเนาะบ่ตาเพิ่นก็นอนหน้าประจำเนาะพ่อเนาะ
แม่นแหละ
แม่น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 
มันพ่อมันแม่บ่ได้ไปทางใด
โดย โดย ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ทั้งถ้าพ่อเพิ่นก็เฮ็ดกระกแก๊กเนาะเฮ็ดเวียกนำให้น้ำหน้านี่แหละอันนี้ก็จะเป็นอ่า เถียงให้ถึงหน้าเพิ่นน้องใหญ่พี่ดีพี่น้องเอ้ยกลัวคนเฮือนบ่จิตพุ่นแหละ <laughs> ต่อออกต่อออกเนาะใหญ่เขาใหญ่เขาแต่ได้ปีพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ได้ ก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็บ่จิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปอ่าให้อ่าไปเบิ่งอีกอย่างนึงพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้ก็จะ งัวเนาะงัวที่ว่านั่นพี่น้องแต่ก็ แบบเดี๋ยวนี้เนี่ยพลอยากเดินดินเลยพี่น้องเนาะอาบจิตออกมาทางนอกเดี๋ยวนี้ก็อ่า คือสีประมาณนี้เนาะโอ้ออกสีซุ่มๆพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอย่างหนึงเนาะแต่ก็อ่า ญาติมันไปแล้วบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจิตชื่อมาแล้วก็ปล่อยไว้เนาะสามมื้อเฮือนบ่จิตว่าพุ่นแหละอ่ามื้อเฮือนสิไปเอาบ่จิตว่าพ่อพี่น้อง ก็อยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเบิ่งกันนะ ป่าพี่น้องบ่จิตซื้อป่าลูกเนาะคือสิเอาได้บ่เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะปลาดุกพันธุ์น่ะนะ <laughs> ชื่อปลาดุกพันธุ์พี่น้องเอ้ยแบบบัดน่ะ ตะกี้น่ะตั้งใจเนาะตั้งใจแบบ เอ่อไปช่วยเนาะไปช่วยเรือครอบครัวอ่าไม่เท่าแล้วก็สิกลับมาเอาปลาและย่านปลามันตายได้เอาลงไว้นี่ก่อนแต่พอดีฝนตกพี่น้องเอ้ยเกือบเนาะ เกือบอ่าตะกี้น้ำพอดีเพียงนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้พี่เอาพี่แล้ว โอ้ยเข้ามาเกือบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มีปลาลูกพันธุ์พี่น้องเอ้ยอยู่นี่แหละ กา บรรยากาศก็คือแบบ เฮงอยู่เด้อพ่อพี่น้องเด้อฝนนั่นเด้อเพราะว่า โอ้อยู่ไห่อยู่นาเนาะว่าได้ก็คิดฮอดนะพี่น้องเนาะคิดฮอดตอนเนี่ย อันน่ะ ไปหากันกบการเขียดกันอื่น โดยโดยโดยก็คือ สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้อง ก็อยู่ไห่อยู่นาเนาะ คือสิประมาณนี้แหละก็นอนบ่จิก็นอนท่า นอนท่านะฝนเศร้าบ่เศร้าจักเทื่อฝนก็ได้ โอ้โดยโดยโดยแน่เดียวอ่ะไปอ่านั่งโอ้ลมน้ำอ่าบ่ตาต่อพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสีประมาณนี้แหละ เป็นจังไดเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางนั้นเนาะก็อ่าบรรยากาศทางนั้นฝนตกคือกันบ่แต่ก็คืออ่าทางนี้เนาะจริงๆนะบ่จิตคิดว่าอันน่ะฝนตกปูทั่วฟ้าพ่อพี่น้องเอ้ยแบบนี้นะ แต่แบบนี้พอดี แบบนี้คือสิครึ้มเบิดเนาะบ่ตาเนาะ
แม่นมือกอบมือกองอยู่
แม่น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 
ชาตินะไปทางใดก็จะเป็นอันนี้
<laughs> เออก็ยังคือหาหาทางเมื่ออยู่เนาะพ่อพี่น้องแต่ตอนนี้ประมาณจักโมงแล้วบ่ตา
สามโมงแล้วพี่น้องสามโมงสี่โมงแล้วเนาะยังอีกอ่า หกนาทีเนาะ
โอ้
อีกหกนาทีก็สี่โมงแล้ว
สิเข้า สิเข้าสี่โมงแลงแล้วนี่เนาะ
โอ้ยค่ำแล้ว
เอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกะ บ่ได้ออกไปทางไหนแล้วซะเนาะพ่อพี่น้องคำเป็นแน่นี่เนาะ
แม่แม่ โอ
อื้ ม
ถ้าฝนตกนั่นนี่ถ้าเป็นยามฝนนี่ก็ บ่าวบ่าวจิตเพิ่นที่อ่าเคยลุยมาก่อนนะก็โอ้ก็คือสิลำบากอยู่เนาะ
เคยเคยเคยพี่น้อง <laughs> ลำบากแฮงเนาะพี่น้องเนาะเฮา
ตอนตอนตอนนั้นเป็นยังไงตอนนั้น
โอ้แบบ ลำบากอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยแต่ก็ลุยเนาะลุยอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
เออ ลุยเลยเนาะ
แม่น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 
โอ้เพราะว่าเห็นแต่ก่อนบาวต้ายังไม่ได้เห็นอ่า
เออ
ช่อง YouTube เป็นของตัวเองได้พ่อแม่พี่น้องแบบ
แม่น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 
อ่าเห็นอ่าบ่าวจิตบ่าวแสนเพิ่นไปสองคนเพิ่นเนาะแต่แต่บ่าวแสนเพิ่นยังอ่าขี่รถโซนิกพุ่นเนาะขี่รถโซนิกอ่าคันเก่าของเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเห็นจุเพิ่นโอ้นอลิ้นขี้ตมแบงทางก็มีพี่น้องเลยบางคลิป
<laughs> โอ้ ย ค่า ค่าขี้ตุ่มตุ่มตุ่มพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่นเห็นจุเพิ่นพากันลิ้นขี้ตมไป
แต่กะ โดยโดย <laughs> แต่กะม่วนแน่พี่น้องเอ้ยกะว่าแล้วก็ใจมากแน่เนาะคำว่าใจบ่มักเฮ็ดบ่ได้ดอกพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่
แม่น
ก็มีแต่ปีนี้เนาะสิเป็นจังใดก็สิอ่ารอลุ้นเบิ่งนำกันก็รอถ่ายฮอดอ่ายามขี้ตมก็เนาะว่าบ่ต้าสิได้ลุยแบบเดียวกับเพิ่นบ่หั้นนะ
ว่าสิ ต้องได้ลุยเนาะพ่อพี่น้องเอ่อ
โอ้ต้องได้ลุยเพิ่นว่า
คำว่าเดินสายนี่บ่จิตต้องให้ลุยนำเด้อพ่อพี่น้องเด้อบ่ให้หยุดเด้อ
ว่าหยุดเนาะเพิ่นว่า
แม่นแม่นแม่น
ก็ คือว่าแรกก็ถ้ายามดำไร่ดำนานี่มันก็ค่อนข้างยากยากเนาะซุมเฮาก็บ่มีคนน่ะนะบ่มีคนเฮ็ดไร่ไถนา
เอ่ออันนี้ โดยอันนี้อันนี้จะมีเปอร์เซ็นต์หลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะแม่น
แม่นแม่นแม่นก็คือสิ อ่าไปก็บ่ทั่วบ่ถึงแล้วก็สิได้ไปบ่ไกลคือแต่เก่าแหละแม่น
บ่สะดวกคือแต่เก่าเนาะ แม่นแม่น
ก็เพราะว่าเฮาไปถ้าไปไกลไปโลกคุมื้อบัดไผสิดำไร่ดำนาเนาะแล้วก็มั่นบ่มีผู้ไถไร่ไถนานี่แหละนะ
แม นแม่นแม่น อันนี้คือประเด็นเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะเวลาอันน่ะ
แม่น
อัน ยามลำให้ลำหน้าหั่นนะ เราต้อง บ่ได้ก็ยันบ่ได้ไปเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า
แม่นแม่นแม่น
เวียกงานนี่แหละ
เพราะว่าทางทางบ่าวจิตก็บ่แม่นอ่าอยู่ผู้เดียวซ้ำบ่จักแม่นบ่
โอ้ <laughs> มีแต่บ่จิตคนเดียวพ่อพี่น้องเอ้ยก็
อันนี้ แฮ่งคักเขาเนาะ
ถ้าพ่อ แม่นก็คือเห็นนั่นแหละบ่จิตน่ะถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่นก็ อ่าเฒ่าแก่ชราได้น่ะเนาะ ก็ถ้าว่าบ่จิตไปเด้อ บ่มีไผไถนาเด้นะพ่อพี่น้อง
แม่น นอกจากว่าเฮาก็อ่าให้นาแล้วซะก่อนนะก็จังไปนะแต่ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะท่านใดแบบอ่าสงสารครอบครัวใดก็แบบส่งเงินบ่หรือว่าอยากช่วยเหลือแบบใดบ่ก็สามารถเนาะอ่าไปให้ได้คือเก่าถ้าเป็นจังซั่นนะ
แม่นแม่นแม่น โดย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 
แต่ก็คือสิแบบไปหาเลาะไปหาหยังคุมื้อคือตอนแบบ
อ๋อ
อ่ายามแล้งนี่ก็คือสิบ่ได้ไปนะ
บ่ตานี่คือว่าวันนี้คืออันน่ะยามให้ยามหน้าสิมาใกล้เด้อบ่บ่ตาหรือว่าเป็นไดฝนตกไปนี่ใกล้แบบแบบคิดบ่
โอ้ย ยัง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วประมาณอีกสองเดือนปลายนี่ก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่ม้มาปลูกก้าแล้วเนาะเริ่มปลูกก้าปลูกข้าวนี่แหละ
เออ โอ โอ้
เพราะว่านี่มันก็เดือนสามที่เข้าเดือนสี่เฮาเลยได้
กะ อ๋อ
จักหน่อยก็สงกรานต์ปีใหม่ลาวนี่ก็โย
โดย
วิทย์สงกรานต์ไปนี่ก็ปลูกข้าวปลูกก้าแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดยกะ
<laughs> นี่ก็มันก็ใกล้แล้ว
แม่นพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้เนาะกะอันน่ะมาถ่ายอัดคลิปเนาะว่าพาพ่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศที่ใดพ่อพี่น้องเอ้ยว่าทางอ่าอ่าบ่าวจิตพี่เนาะฝนมันตกพี่น้องเอ้ยทางบ้านบ่าวจิตฝนตกเด้อมื้อนี้เด้อเนาะ
โอ้ไป
กะมาบ่าวแสนเพิ่นได้ออกแล้วเนาะบ่ตาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปแล้วเพราะว่าเพิ่นไปตอนเช้าเด้นะเพิ่นไปแต่เช้าเนาะมื้อนี้บ่าวต้าก็มีเวียกในจักหน่อยเพิ่นพี่น้องพากันกลับเข้ามารถ
แม่นแม่นแม่น มีเวียกก็ได้ แม่นแม่นแม่น
กินข้าวซะก่อนนะนะจังสิออกไปว่าฝนมันทื่นลงก่อน <laughs> เลยบ่ได้ไป
คิดว่าสิบ่ตกโดนขนาดนี้เนาะ
แม่น
อืม
วันนี้ก็ว่าโอ้ตกตั้งแต่ บ่ายโมงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็จนอ่ากินข้าวสี่โมงแล้ว
แต่บ่ายโมงบ่ อื
พอดีสองสามชั่วโมงแล้วเนาะมันตก
ม โอ้ย
เลิกกันเลย <laughs>
แต่นี่ก็ท้องฟ้าก็บ่เห็นตะเวนได้เดี๋ยวนี้เนาะครึมๆหมดเลยเนาะบ่ตะ
แม่ แม่แม่นก็
อืม
จักมื้อเนาะก็ถ้ากายไปทางงานแถวเขตนาแซงเพิ่นบางทีสิแวะถามเบิ่งเขาเจ้าอะนะ
เป็นจังไดบ่ตะ
เฮาแบบยามนี้อะนะแบบฝนตกฝนหยังอะนะแบบจั่งได้เก็บกู้แบบเขานะ
อ๋อแม่นในแบบนี้เนาะแม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าช่วงนี้เนาะบ่าวต้ากายไปเขาเขาเจ้าเรืองซื่ออยู่พี่น้องเอ้ย
เรื่องแล้วพี่น้องเรื่องแล้วเรื่องแล้ว
ก็อยากถามลองเบิ่งเนาะว่านาแซงกับนาปีนี่ตัวใดเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายเนาะ เจ้าว่า
โดย
ก็
ก็
ก็อยากถามอยู่เนาะนะแต่ก็เฮ็ดจั่งใดแบบไปก็ค่อนข้างแบบบ่ค่อยพ้อบ่ค่อยอันเจออันเพิ่นๆน่ะนะ
มีแต่ทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
ก็ทางนั้นก็บรรยากาศก็ดีอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะแบบอ่าสภาพแวดล้อมของเพิ่นก็เขียวเนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่ายามนาก็มีข้าวยามแล้งก็มีข้าวพี่น้องเอ้ยนะแต่
อืม
ยามนาเนาะเท่าที่แบบถ้าเขตนั่นนะมันสิเป็นเขตน้ำท่วมแหน่จักหน่อยถ้าเป็นหน้าฝนน่ะนะ
อืม
สิไปนานูนแหน่ก็ได้เฮ็ด
โดยโดยโดยอ๋อผ้าเดิมพี่น้องเอ้ยคือนี่ผ้าแดบเนาะ
อ๋อฟ้าเหลื่อมอยู่พี่น้องเอ้ย อ๋อตก
โอ้บ่ตาผมกินนี่นะอานาบอนปลาบ่จิตปล่อยไว้น้ำหลายๆเลยกินนี่เลย
หลายบ่หลายเลยเพิ่นไปโทกไปเอาเบิ่งแล้วเฮ้ย เนาะ
<laughs> คือที่ถอกเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เออ โทกให้ว่าที่ไล่จับรถเลยเนาะ
ปลาดุกเนาะพี่น้องปลาดุก
เออปลาดุกอะนะ
ก็คือซื้อมาว่าสินะเฮ็ดกินสู่สร้างนะพ่อพี่น้อง
เออบ่าวจิตเพิ่นก็เป็นได้แบบเฮือนน่ะไปฮอดขั้นตอนไหนแล้วเฮือน
ก็ แม่น เพื่อนน่ะนะบ่พี่น้องก็คือน่ะเฮ็ดอ่ามื้อนี้น่ะเพิ่นเฮ็ดบันไดเนาะพี่น้องเฮ็ดบันไดได้ก็
แม่นแม่น เออ
อ่าติดฝาเนาะติดฝา
อ่า
ยังห้องเดียวน้องดอกฝานะแล้วก็
โดย
อันประตูบงเยี่ยมนะพ่อพี่น้อง้
โอ
แม่นแล้วเนี่ย
แบบ เบิดเบิดเท่าไหร่แล้วบ่จิตเฮ็ดเฮือนนี่
ก็ก็เบิดหลายพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ
คร่าวๆคร่าวๆนี่เบิดเท่าไหร่เลย
<laughs> ก็สิอยู่ในอ่า สี่หมื่น ห้าหมื่น ได้พี่น้องเอ้ย้
โอ สี่ห้าหมื่นแล้วเนาะ
ก็ยังบ่ทันนั่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็หาก สี่หมื่น ห้าหมื่น นี่ก็บ่แม่นเงินของอ่าบ่จิตผู้เดียวหรอกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ
ก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่นอ่า
้
อ่าช่วยเหลือมาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เป็นเงินผู้ใหญ่เพิ่นพร้อมเนาะโอ้สาธุเนาะโดยโดย
แม่นแม่นแม่นแต่ โดยโดยสาธุ หากแต่ละคนก็นักอยู่ได้บ่ตาเอ้ยเพิ่นช่วยบ่จิตก็ได้
โอ้โดย
โอ้ก็ดีใจได้หลายเนาะ
โดยโดยดีใจนำบ่จิตเพิ่น ก็บ่จิตเพิ่นนี่ก็แบบเพื่อนเพิ่นนี่ก็แบบหลายผ้าหลายปีแล้วเนาะบ่ต้าก็เห็นอ่าพบพ้อกันแต่น้อยๆพุ่นนะก็
โอ้ย ยังคือเก่าเนาะบ่ตาเนาะแม่นแม่นแม่น
ตอนนั้นต่ำๆเนาะแม่นๆๆตอนนั้นต่ำๆนะบัดนี้เพิ่นก็ได้ยกได้อัปเดตขึ้นมาแล้วก็ดีใจนำเพิ่นน่ะนะ
โอ้แม่นพี่น้องเอ้ยก็ดี
ยามยามฝนตกมานี่ได้ยินข่าวว่าคันน้ำท่วมพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยบ่ได้แบบว่า <laughs> คือเฮือนเขาเจ้าเนาะ บ่ได้ว่าไปไกลไปไกลมากก็มีแต่ว่าโอ้ยยุกขึ้นแล้วก็เอาดินมาถมแน่เพิ่นบอกว่าสิ้นะพ่อพี่น้องเนาะ
โอ คือบ่าวต้านี่จนแบบบ่บ่ได้เข้าไปอยู่บ้านอยู่เฮือนเลยจักเป็นจังได๋ละเฮือนก็สิใส่ปวกกินบ่ได้เนาะเฮ็ดเฮือนไว้ให้แมงมุมอยู่แหละพี่น้องเอ้ย ก็มาอยู่ตรงไร่ตรงนาเพราะว่าถ้าเข้าไปก็ยากเป็ดยากไก่ยากแบ้ยากงัวนำมันนี่แหละเนาะเพราะว่าก็อยู่ไร่อยู่นานะ
โอ้
จังไดเข้าไปบ้านบัดตื่นเช้ามาบัดสิได้ไล่งัวไล่หยังออกมาเลี้ยงอีกพี่น้องยาก
อืมแม่นๆก็ดีอยู่ได้บ่ตานอนให้นอนนาสิก็คือบ่จิตน่ะเนาะเจ้าเจ้าของเมือนอนเฮือนงัวก็เมื่อนำพี่น้องเอ้ยแล้วก็
นี่ โอ้
บ่มีบ่อนผูกงัวก็คือผูกไว้ตารางก็
โดย
อ่าบ่ได้ก็
เป็นจังได๋ก็คือบ่ออกไปนอนนาประจำเลยบ่จิตมันเป็นจังได
<laughs> บ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้บ่โอ้
ก็บ่ได้ก็ปีกายนี่น่ะนอนอยู่พี่น้องเอ้ยนอนก็โอ้ยบ่ มันยากๆในในบ่ตาเวลาพื้นไฟขอ้งเฮาหั่นเนาะ
โอ ยากยากยากนำไผเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ยากนำไผเพิ่นก็โอ
แม่น้พี่น้องเอ้ย
จังได๋แบบมันไกลบ่มันไกลจากทางถนนเนาะมันไกลจากหลักไฟ
ไกลเนาะพี่น้องเนาะไกล ไกลจากบ้านพร้อมเนาะพ่อพี่น้อง
เออ
ก็เลยอ่าง่ายมาอยู่เฮือนนี่แหละสะดวกกว่าบ่จิตก็ได้
โดยโดย
ก็พอดีว่าปีนี้เนาะก็เฮ็ดอ่าเรื่องเฮือนก็เลยให้ถ้าพ่อเพิ่น มาเบิ่งสร้างเพิ่นนำก็เลย
โอ
บ่ได้อ้อกเลยพ่อพี่น้อง
โดยโดยเป็นได้ปีต่อไปนี่ นอนหน้าบ่หรืออันสิเข้ามาคือเก่า
จังว่าพี่น้องเอ้ยก็บ่แน่เนาะ
ก็ฟังเบิ่งเนาะว่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ยังบ่แน่บ่นอนน่ะนะอ่ะจังใดก็ฮอดมือมันจังว่ากันไปจะไปจับปลาไปบ่จิตมันค่ำเลยโดยโดย
อืม เอ่อจับป่าบ่คำแน่เนาะบ่ตาเนาะ
เบิ่งมาสิจับกล้องให้บ่จิตพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิอาจสิให้เพิ่นเบิ่งเนาะเพราะว่า
โดยโดย โดย
เพิ่นได้เป็นเจ้าของป่าเนาะพี่น้องเนาะ
โดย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 เป็นหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
โอ้ยันตีนเปียกโอ้เผาใส่ก็ได้เกิบฮะเนาะ
โอเค
โอ้ เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นซื้อปลามาอ่าโลหนึ่งบ่ได้จักได้ปลาดุกพี่น้องเอ้ย
โลนึงบ่ได้
โลหนึ่งบ่ เป็ดไก่กะยาบยาบที่แหละพี่น้องเอ้ยยามแรงมัน
โอ้ยบ่ตา สมมานอนให้นอนหน้าเนี่ยเนาะ
แม่นแม่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ที่แหละบ่จีเลย
หลายพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บ่จิตน่ะเคยนอนนอนนาปีหนึ่งพี่น้องเอ้ยหลายไก่นะพอ
โอ้
อันน่ะสิเบิดปีบัดไก่ก็เบิดน้ำ
โอ้เป็นยังไงมันตายบ่หรือว่า
มามาเจ้าของพี่น้อง
โอ้โหเนาะ
มาเจ้าของกินเนาะ
โดยโดย อันนี้ก็พอเลี้ยงพอได้อยู่ได้กินแหละพี่น้องเอ้ยมันแพร่มันได้หลายก็ขายน้ำกินน้ำเบิ่งเบิ่งปอน้ำลาย
น้ำคือหลายใช่บ่ตาได้บ่ดิ
ลายก็ ถอกแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นน้ำปูนนะมันใช้งานอย่างกับบ่ได้ดอกอย่างเก่งก็ เกลือเกลือเป็ดเกลือไก่กับ บ่ได้คอยนี่ดอก ถอกทิมซะ ให้น้ำปูนออกเนาะเพราะว่า
เด้อพี่น้องเด้อ
นั่นมีปูน
กาถอก อ่าคือบ่มีอย่างใดบ่เนาะ
กะจังว่าแล้วจันเป็ดและไรแหบเนาะ <laughs> หรือว่าสิหาแนวมาตักบ่เนาะตักมันก็บ่มีแนวตักแล้ว
ถอกลงมือที่บ่ตา
เออหรือว่าแบบจังไดเอาคุตักบ่เพราะว่ามันสิเห็นบ่น้ำลายเต็มได้เนาะ
น้ำลายขนาดเลยพี่น้องเต็มเลยเนาะ
ถอกออกให้มันน้ำนักน้อยๆก่อน
ดูมาได้ไปทางไหน ออกเลยเลยพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ
เนาะ อ๋อ
เด้อ
เพิ่นสิถอกเพิ่นสิปั๊มมาปลา เออเออเออ
ออกเลยเลยจ้ะออกเลยเลย
เออ เออถอกรถถอกรถมันเป็นน้ำปูนนะ ปึ๊บโอ้พี่น้อง
โอ
โอ้ยฝ้นตกแล้วปลามาบาดนี่
ย
เนาะสิให้บ่าวจิตเพิ่นไล่ป้าก่อนบาดนี่
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ อ่ามันบ่พักบ่ตะ
ใช้มันไปลงใต้บ่
จังว่านี่แล้วปลาดุกพันมันก็ปักบ่หรือว่าจังใด จะระวังนะน้องเงียงมัน
โอ้
<laughs> อ้าวได้แล้วตัวนึง
พี่น้องพี่น้องเจ๊งอยู่บ่ตะ
โอ้แจ้งแล้วเนาะ
โอเค โอ้แม่เราเอาครูเนาะ
โอ้ทำแม่เพิ่นเอาคู่พี่น้องเอ้ย นี่แต่แม่บาวต้าเลยเนาะเพิ่นก็โอ้ยยามให้ยามหน้าก็ โก้งก้อยเลย
โอ้ย เบิ่งเด้อแม่ระวังงานนั่นเด้อ
บาวต้าเลี้ยงเลี้ยงแต่โดนแล้วเนาะปลาก็บ่ใหญ่จักเทื่อ
โอ้ ชื่อปลาดุกพันเมื่ออันนะเฮ็ดกินชื่อสร้างกินพี่น้อง
โอ้นี่โลนึงบ่ฮะ
โลนึงพี่น้อง
เอาแสดงว่าได้หลายกูปลานิ่นเด้อเนาะ
แม่แม่แม่เช้าเอ้ยแม่ระวังนั่นเด้อ
เบิดนี่เช้าห้าพันบ่
เช้าห้าพันพี่น้องเลยเช้าห้าพัน้
โอ บ่ถึงร้อยนึงครับ
อ่ะยิ่งยิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้ไหม
นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่เนาะ
โอ้บ่ถึงร้อยนึงครับเนาะเงินกูมือนี่
เออ ยันตะกี้น่ะเอามาป้าไว้ก่อนบ่พี่น้องเลยเพราะว่า
โอ้
ยันมันตายบ่
โอ
ยันสิออกไป้เวียก่อนเนาะตะกี้น่ะ
โดยโดย
โดยเบิดแล้วแม่บัด
เบิดบ่
พูดนะได้หลายเติบเนาะ
ได้หาตัว
เนาะพ่อพี่น้องคือสิอ่าประมาณนี้เนาะ
เออ เมื่อนี่เฮ็ดได้กินนี่
อ่าบางทีก็สิแกงเนาะพี่น้องเนาะแกงแน่แหละ
โอ้สิแกง
โดยโดย
แกงกินน้ำเนาะโอ
แกงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
้
แล้วก็ เรามาตะ
เออพวกน้ำปูนเอาไว้ให้ลงไม้พวกปูนน่ะนะ ตัดเนาะ
โดย โอ้น้ำลายขนาดเนาะพ่อพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นน้ำลายฝนตก ตกสองสามชั่วโมงแล้ว
เอาตาจับลง
โอเคเนาะซ่อนถุงก่อน
ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้แหละบรรยากาศอ่าภายในมื้อนี้เนาะกับฝนตกพ่อพี่น้องเลย <laughs> ก็คืออ่าสิได้เมื่อได้แหละพ่อพี่น้องเพราะว่า เช่นนี้แหละมันกับบัวเศร้าเนาะบ่ได้ก็ต้องได้แข่งเนาะบ่ตา
แม่นแม่นเพิ่นก็คือสิได้แข่งเมื่อเนาะถ้าอยู่ไปมันก็สิค่ำไปซื่อนะพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดย แม่นก็พุ่นแน่เนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็พาพ่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศก็คือใกล้ช่วงยามแลงนี่แหละก็คือฝนตกแน่นะพ่อพี่น้อง
โดยโดย
ก็มีแต่ว่า
โอ้นอนม่วนแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
โดยหาจังใดก็คือว่าแล้วเนาะบ่จิตก็สิได้ขอตัวกลับ
โดยโดยโดย โดยก็คือว่าต้องกราบขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมบ่จิตเนาะที่ว่าบุคคลข้ามโฆษณาของบ่จิตบ่จิตก็กราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อพุ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยโอกาสหน้าพ้อกันเนาะจ้าท่านี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
<laughs> อ่าเนาะสบายดี
โดย
<laughs>